สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี วันนี้ผมจะมาขอแนะนำ ตัวหุ่นยนต์เซียวเป่า รุ่นล่าสุดครับซึ่งเราพัฒนาเองนะครับเราพัฒนาร่วมกับประเทศจีนประเทศจีนเป็นผลิตแต่ วิทยาลัยของเราเป็นคนพัฒนาเรื่องซอฟต์แวร์ หุ่นยนต์ตัวนี้ดียังไงครับเยอะแยะเลยนะครับ วัดอุณหภูมิก็ได้ built-in ตัววัดอุณหภูมิอยู่ในตัวนะครับ ว่าอุณหภูมิของเรา สามารถเดินผ่านได้ไหม มันประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโควิดได้ นะครับร้องเพลงนะครับเต้นระบำ ในส่วนของที่จะเป็น ในส่วนการประชาสัมพันธ์อะไรได้หมดเลยผ่านมือถือก็ได้เรา control อยู่ที่บ้านแล้วให้มันปิดเปิดโฆษณาอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางด้านเทคนิคเนี่ยนะครับ อาจารย์ตีนะครับซึ่งเป็น expert ของเราทางด้านหุ่นยนต์จะมาอธิบายว่าหุ่นยนต์ตัวใหม่รุ่นใหม่ของเราเนี่ยทำอะไรได้มากกว่าที่คิดและราคาถูกมาก ติดตามมาครับเชิญชม
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่ๆของเจ้าตัวหุ่นยนต์เสี่ยวเปารุ่นล่าสุดนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าเสี่ยวเปารุ่นใหม่นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาดังนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันแรกนะครับ ฟังก์ชันของตัววัดอุณหภูมิที่หัวของเจ้าเสี่ยวเปาก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้าไปในตัวแอปวัดอุณหภูมิแล้วเนี่ย เมื่อเราเอามือไปทับเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะมีตัวอุณหภูมิ ของ body temperature ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้า body temperature เนี่ยเกินกว่าที่กำหนดนะครับ ตัวหน้าจอก็จะแสดงเป็นข้อความสีแดงขึ้นมานะครับ เป็นคำเตือนว่าอุณหภูมิของคุณนั้นเนี่ยเกินกว่าที่กำหนดนะครับ ในส่วนโหมดต่อมานะครับ ก็คือโหมดของประชาสัมพันธ์ครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษ Marketing Publicity นะครับ ก็คือเป็นโหมดที่เราจะให้ตัวหุ่นยนต์นะครับ เพิ่มทำการ create content เข้าไปนะว่าชื่ออะไร อันนี้ผมจะ create เป็น content ที่เกี่ยวกับโควิด -19 นะครับ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้ว ก็เลือกเป็น text ซึ่งเป็นข้อความนะครับ หรือเลือกเป็น select file ซึ่งผมจะเลือกเป็น select file นะครับ จากนั้นเลือกคอนเทนต์ที่เราจะนำเข้าไปนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นวิดีโอของ เกี่ยวกับโควิดนั่นเอง จากนั้นก็ทำการกด select template by clicking here นะครับ ก็จะ ให้เห็นว่าหุ่นยนต์นะครับ เลือกท่าทางของหุ่นยนต์ที่จะประกอบการเปิดสื่อนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น free walking นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวหุ่นยนต์นั้นเนี่ยเดินไปด้วยแล้วก็เปิดวิดีโอไปด้วยนะครับ จากนั้นกด save ครับ เราจะเห็นว่า จะมีตัว playlist เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเมื่อเรากด play ที่ playlist นั้นเนี่ยหุ่นยนต์ก็จะ ทำตามคำสั่งที่เรา ตั้งไว้นะครับ ซึ่งผมตั้งเป็นให้เขาเปิดวิดีโอไปด้วยแล้วก็
มารู้จักหลัก3 ลอเพื่อป้องกันโรคโควิด -19
เดินไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ
ลอล้างมือ หมั่นล้างมือด้วยโดยการหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ช้อน ส้อม ผ้าเช็ดหน้า เลี่ยงก่อน หลัง สวมและถอดหน้ากากป้องกันเชื้อโรคทุกครั้ง ล้างมือก่อนและหลังการรับประทานอาหาร หลังเข้าห้องน้ำ หลังการสัมผัสสิ่งสกปรก หรือสิ่งของในที่สาธารณะ เช่น
ต่อมานะครับ ส่วน โหมดที่ ต้องเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่จุดเด่นของรุ่นนี้ที่สุดเลยนะครับ ก็คือโหมดการควบคุมผ่านมือถือครับ ซึ่งเราจะควบคุมผ่านแอปที่ชื่อว่า Q-Link นะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อเราได้ทำการเชื่อมต่อระหว่างแอปกับตัวหุ่นยนต์แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะสั่งใช้งาน ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการเปิดวิดีโอ การเปิดเพลงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสาธิตการเปิดเพลงกันนะครับ เลือก ไปที่ Music นะครับ จากนั้นทำการกดเปิดเพลง ก็จะเห็นได้ว่าตัวหุ่นยนต์นะครับ ก็จะเริ่มเปิดเพลงผ่านลำโพงที่เราเลือกไว้นะครับ หลังจากฟังเพลงเราไปแล้วนะครับ เราก็จะลองเปิดวิดีโอผ่านตัวแอปพลิเคชันมือถือบ้างนะครับ
มารู้จักหลัก3ลอเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ลอล้างมือ หมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าที่อาจารย์ตีได้อธิบายถึงฟังก์ชันพิเศษของมันเนี่ยสำหรับหุ่นยนต์เซียวเป่าตัวเนี้มันทำอะไรได้มากมาย ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันแรกก็คือเรื่องวัดอุณหภูมิเห็นไหมครับ คนที่เข้ามาก็สามารถวัดอุณหภูมิได้ อันที่สองก็คืออะไรครับ เปิด ประชาสัมพันธ์ เดินไปด้วยประชาสัมพันธ์ไปด้วยผ่านมือถือ มันจะเดินฟังก์ชันที่เดินไปเดินมาแล้วประชาสัมพันธ์เรื่องโควิดจะประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรก็ได้ ถึงเวลาของการกินอาหารของวันนี้หรือการเบรกหรือวิธีการที่ทำให้เรา ปราศจากจากโควิดเห็นไหมครับ อันที่สามก็คือ กดนะครับให้มันอยู่เฉยๆกดเป็นเพลงให้มันร้องเพลงเต้นระบำอะไรก็ได้นะครับร้องเพลงเก่าเพลงใหม่เพลงสากลเพลงเพื่อชีวิตเพลงอะไรมันทำได้หมดผ่านมือถือเลยนะครับเราอยู่ไกลๆเท่าไหร่ก็ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือเปิดเพลงวิดีโอการเต้นนะครับ เต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยหรือบทสวดมนต์หรือบทเล่านิทานบทอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวมันทำได้หมดเลยผ่านแอปพลิเคชันมือถือ นะครับสำคัญที่สุดราคาไม่ใช่หลักแสนนะครับหลายๆแสนอย่างที่เข้าใจตัวนี้ราคาหลักไม่กี่หมื่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครจะซื้อปล่อยบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนามเป็นตัวประชาสัมพันธ์เป็นตัว entertain สำหรับคนไข้ที่อยู่ที่สำคัญที่สุดนะครับมันถ้าเสียงไม่ดังพอใน hall ใหญ่ๆมันสามารถที่จะลิงก์กับลำโพงบลูทูธได้นะครับให้เสียงดังก้องประชาสัมพันธ์ไปด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นประโยชน์มากเลยครับสำหรับคนไข้โควิดณปัจจุบัน ฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่ เลขาผมที่วิไลเทคโนโลยีชื่นชมไทยมันก็ได้หรือเลขาผมคุณพิชาเพชรแดง 0854821667 ครับเพราะฉะนั้น ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณครับ